อะไรยังไงบ้างพี่กอล์ฟ
จริงๆแล้ววันนี้มาด้วยใจเลยครับมาแบบว่าเห็นเขาพี่ๆเขาชวนมาว่ามาเก็บขยะอะไรเงี้ยก็เลยเอ้ยเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วเห็นว่าแจ็คเขาเป็นคนต้นคิดด้วยว่าอยากทำกิจกรรมแบบนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเป็นอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่เราช่วยได้แต่อย่างน้อยเราก็ช่วยเราก็เป็นกระบอกเสียงให้คนอื่นๆเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราไปเก็บอ่ะ คือแจ็คเก็บจริงๆนะฮะพวกเราเก็บกันจริงๆทุกคนเพราะว่าเราเก็บจนแบบหมดตรงนั้นเลยอ่ะตรงโซนนั้นที่เราไปอะครับก็ ปกติเมื่อกี้เขาบอกว่าปกติเนี่ย2 ชั่วโมงเราเก็บกัน2 ชั่วโมงปกติเขาเก็บกัน20นาทีแล้วก็1จาก1จุดเท่าไหร่ตันไม่รู้เราเก็บได้ 2.2 ตันวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าแบบเหมือนได้มาทำแล้วก็เหมือนได้มาออกกำลังกายด้วยครับ
จุดสอง จริงๆภาพ
ก็รู้สึกดี
จริงๆภาพตอนแรกที่คิดไว้ขนาดนี้ไหมครับพี่
ก็คิดอยู่แล้วเพราะคิดว่าแจ็คสันเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเขาทำอะไรก็ทำสุดก็เลยรู้สึกว่าเออไปไว้ยแล้วเตรียมตัวมาพร้อมคือใส่หมวกมาเพราะรู้ว่าแดดจะร้อนเดี๋ยวฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เมื่อกี้นานมาก 2 ชั่วโมงเมื่อกี้คือแบบหลายคนก็ไม่คิดว่าพี่แจ็คจะแบบต้องอยู่ตรงนั้นนานถึง2
เต็มที่เต็มที่
ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ใช่จริงๆแล้วตรงที่เราลงไปอะครับมันจะ ไม่สามารถลงไปเยอะได้มันเลยช้านิดนึงเพราะว่าลงไปน้ำหนักมันจะจมลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันจะสับสับกันลงได้แค่ทีละแบบสี่คนสี่คนสลับกันช่วยอะไรเงี้ยบางคนแบบ
ค่ะ
อย่างถ้าเราแบบยกขยะมาเรื่อยๆเรารู้สึกเริ่มปวดแล้วเพราะมันปวดจริงนะครับมันหนักมากเริ่มปวดหลังอะไรเงี้ยก็ต้องสลับกัน
อ๋อจริงๆเป็นยังไงบ้างคะกับการแบบลงไปเก็บขยะมันอาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้แบบดาราลงไปเก็บขยะด้วยตัวเองในพื้นที่ขนาดนี้อะค่ะ
น้อยไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับก็มีบ้างนะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงอะทำนานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แจ็คสันเขาคิดมาแล้วว่าเขาอยากทำก็คือทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าไม่มีใครเบรกเมื่อกี้ก็คือ ยาวแล้วครับไปเรื่อยๆเลยครับ
ไปเรื่อยเหรอ
เห็นบอกว่างานนี้เกิดขึ้นเพราะตัวเขาอยากจะทำ
ครับผม ใช่ใช่อันนี้ก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันครับเขาแล้วก็พี่เขาบอกเอ้ยอยากมาไหมแบบเก็บขยะอะไรเงี้ยผมก็เอ้ยไปไปดีอะไรเงี้ยครับ
อ่ะตัวพี่ก๊อฟเองเวลาเราได้เก็บแล้วเห็นว่ามันหมดไปได้ในพื้นที่นั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับ จริงๆก็รู้สึกดีนะรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะเราได้ช่วยเก็บตรงนี้ออกไปนิดนึงเพราะว่าทุกคนที่อยู่ตรงcommunity ตรงเนี้ยครับคืออันเนี้ยคือเรารู้สึกอยากเป็นกระบอกเสียงว่าอย่าโยนขยะ ลง แม่น้ำหรือเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยคลอง
ลอง
เพราะว่าสุดท้ายทุกคนคิดเหมือนกันว่าโยนโยนโยนสุดท้ายทุกบ้านที่อยู่ตรงนั้นถ้าโยนหมดมันกลายเป็นเน่าอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันก็ไม่น่าอยู่ซึ่งจริงๆถ้าน้ำตรงนี้มันสะอาดกลายเป็นว่าคุณภาพชีวิตของเส้นเนี้ยคลองเส้นเนี้ยกลายเป็นคนที่อยู่บ้านตรงเนี้ยจะดีเลยนะเพราะว่ามันแบบเออไม่ต้องกลิ่นเหม็นหรือแบบมีมัน ประเด็นคือเรื่องของแบคทีเรียเพราะทุกคนโยนทุกอย่างลงไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ภาพอะเนาะ
สุขภาพด้วยครับ
อ่ะจริงๆแล้วขยะที่เก็บมามันก็จะถูกไปรีไซเคิลอย่างถูกต้อง
ใช่พอพี่ๆเขาเมื่อกี้ที่เขาคุยพี่ๆเขาก็จะเอาขยะมาแล้วคัดแยกแล้วอะไรที่สามารถนั่นก็เอามารีไซเคิลได้ครับผม อืม ได้เจออาจารย์ชัชชาติด้วยอ่ะ
เออเออเออเป็นไงบ้างอะ
ดีใจมากครับ
ไอดอลไอดอล
ไอดอลผมมีของเล่นเขาว่าชาชาแมนครับผม
อ่า